สวัสดีครับ ผมต้นนะครับหนึ่งในทีมงาน LABMADE วันนี้ผมก็จะขอมาแนะนำแบรนด์ LABMADE นะครับเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น LABMADE นะครับเราคือทีมงานเภสัชกร ผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องสำอางและผิวพรรณบางท่านนะครับอยู่ในวงการนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว พวกเราทีมงานได้เอาความรู้ทางด้านเภสัชศาสตร์ ความรู้ทางด้านผิวพรรณและวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มายำรวมกันนะครับเพื่อให้ได้เป็นสินค้าที่สามารถดูแลปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆได้อย่างตรงจุด พื้นฐานของเราเรามีโรงงานผลิตเครื่องสำอางเป็นของตัวเอง ได้รับมาตรฐานสากลและเปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว เราจึงมีทักษะมีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการคัดสรรวัตถุดิบ ในการวิจัยและพัฒนาสินค้า เพื่อสามารถดูแลปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆ ได้อย่างตรงจุดเช่นเดียวกันครับ เป้าหมายหลักของ LABMADE นะครับคือเราต้องการที่จะเข้าไปดูแลปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆทุกคน โดยสินค้าของ LABMADE ทุกตัวนะครับต้องเข้าถึงทุกคนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆวัยนักเรียนนักศึกษา เพื่อนๆวัยทำงาน หรือพี่ๆวัยเกษียณ ทุกคนต้องสามารถเลือกซื้อสินค้า LABMADE ได้ง่ายในราคาที่สบายกระเป๋า เพราะเป้าหมายของ LABMADE คือเราต้องการที่จะดูแลปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการปรึกษาปัญหาผิว สามารถ inbox เข้ามาปรึกษากับพวกเราทีมงาน LABMADE ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานเภสัชกรนะครับคอยช่วยตอบปัญหาผิวให้กับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ